สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Gypsy By Kru Ai เช่นเดิมเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เรามาทำนายดวงแบบ Random Random จะเป็นการทำนายดวงแบบสุ่มนะคะ หมายความว่าใครก็ตามแต่ที่บังเอิญมาเจอคลิปนี้ หรือจะมีความตั้งใจมาดูคลิปนี้ก็ดูได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการทำนายดวงของเราเป็นแบบ general reading อาจจะมีที่ตรงแล้วก็ไม่ตรงกับเพื่อนๆ ยังไงก็ลองเปิดใจรับฟังกันดูก่อนสำหรับหัวข้อ Random เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้เนี่ยเขามีความรู้สึกนึกคิดอย่างไรกับคุณ อันดับแรกเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Gypsy By Kru Ai ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ที่เราจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆเขารู้สึกอย่างไร ขอดูความสัมพันธ์คุณและเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะ ว่าพลังงานความสัมพันธ์คุณและเขาตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างอ้าวตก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 นะคะ Wheel of Fortune ใบแรกค่ะ Wheel of Fortune ใบแรก King of Cups 8ไม้นะคะ 3ไม้ ความสัมพันธ์ค่อนข้างจะมีความห่างเหิน มีความเงียบเข้ามา ก่อนหน้านี้คุณอาจจะคุยกันดีนะคะ แต่ตอนนี้มีความเงียบเข้ามาทักทาย อะไรที่เคยใกล้ชิดกันนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะเงียบๆกันไปเนาะ อาจจะมีงานนะคะ เขาอาจจะมีงานเยอะ หรืออาจมีอะไรต้องทำ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยดูเย็นชาต่อกันนะคะ พลังงานความสัมพันธ์ตรงนี้ยังไม่ได้มีการเลิกลากัน เพียงแต่อาจจะมีความไม่เข้าใจกัน ทำให้คุณไม่คุยกันนะคะ เหมือนงอนกันอยู่ หรือถ้าไม่งอนกันนะคะ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งงานเยอะจนหลงลืมไป ส่วนตัวคุณอาจจะมีความเครียดนะคะ เอ๊ะ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะของคนที่คุยกันอยู่แต่มีปัญหานะคะ ดังนั้นใครที่มาดูคลิปนี้นะคะ แรนดอมนี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณทั้งคู่ยังไม่ได้เลิกลากันนะคุณทั้งคู่ยังไม่ได้เลิกลากัน แต่ไม่คุยกันเท่าไหร่ หรือคุยกันน้อยลง อาจจะทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆ แล้วก็หันหลังให้กันนะคะ มันเป็นลักษณะที่ต่างคนต่างหยุดนิ่ง แต่ก็ยังไม่ได้แบบอยากจะไปจากชีวิตกันและกัน ยังมีการแอบมองแอบส่องกันอยู่ เหมือนกลับมาตั้งหลักนะคะ คุณก็นิ่ง เขาก็นิ่ง แต่เขาก็ยังอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิต คุณก็อยากจะมีเขาอยู่ในชีวิต เพราะ Wheel of Fortune มันคือกงล้อแห่งความสัมพันธ์นี้ยังคงหมุนเวียนไป ยังไม่จบสิ้น สรุปก็คือว่าพลังความสัมพันธ์ตรงนี้ คุณไม่ได้คุยกันเหมือนเดิม คุณมีความรู้สึกเขาเปลี่ยนไป คุยกันน้อยลงนะคะ พอเขาเงียบคุณก็เงียบ อีโก้สูงนะคะ ความเป็นตัวตนของคุณทั้งคู่แรงพอกัน ถ้าใครฟังนะคะ energy เป็นแบบนี้ ช่วงนี้เขาเปลี่ยนไป นะ เราก็อยากจะ move on แต่ก็ move on ไม่ได้ แสดงว่าคลิปนี้เป็น แรนดอม คุณ เราไปต่อกันเลยนะคะ โอเค เรามาดูความสัมพันธ์ โทษทีค่ะ เรามาดูความรู้สึกเขาเลยดีกว่า นึกถึงหน้าเขานะคะ นึกถึงหน้าเขาเลยค่ะตอนนี้ เขาคนที่คุณนึกถึงอยู่ในขณะนี้ เขาคนที่คุณนึกถึงอยู่ในขณะนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ มีความรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ สามดาบ เขาเจ็บปวด เขางอนคุณเหรอ สามดาบขึ้น เขาคิดว่าคุณไม่รักเขา เขาคิดว่าคุณมีคนอื่น ที่แน่ๆเลย เขารู้สึกเจ็บปวด นะ หรือไม่คุณก็อาจจะทะเลาะกันรุนแรง คุณอาจจะคิดว่าคุณพูดไม่รุนแรง แต่ความรู้สึกของเขามันเกินจะต้านทาน สามดาบขึ้น การเงียบแบบนี้มันก็ทำให้เขาเจ็บปวดหัวใจได้เช่นกันนะคะ มันก็ตีได้หลายอย่างมากๆเลยทีเดียวนะ ความรู้สึกของเขาในตอนนี้ที่มีกับคุณ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบต่อไปแล้วมีอะไรต่อ เหนื่อยและท้อจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้ดี ทำไมคนที่คุณถามถึง เขาน้อยใจ เขาคิดว่าคุณแบบมีคนอื่นไปแล้วอะ ควายขอ sorry นะคะ เพราะว่าเปิดไฟแล้วไฟเข้านะคะ สามดาบและสามเหรียญ เขาเหมือนคนเสียศูนย์อะ เขารอการ take action จากคุณ แต่คุณก็ไม่ take action เนาะ คุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสรุปเขารู้สึกอย่างไร คนนี้อาจจะเป็นคนที่รักนะ แต่ไม่แสดงออก เก็บไว้ในใจ แล้วตัวคุณก็ไม่รู้ด้วยนะคะ คุณไม่พูด คุณไม่แสดง คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ตัวคุณต้องการความชัดเจน คุณเป็นคนที่ชอบคนที่ชัดเจน แสดงออกทางการกระทำ แต่คนที่คุณถามถึงอ่ะ เป็นประเภทที่ไม่แสดงออก แต่ใจเนี่ยเร่าร้อนนะคะ ใจรักคุณแต่ไม่แสดงออก ด้วยความที่เขาอาจจะเป็นคนที่หยิ่งผยองในตัว แต่ในตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าเขากำลังจะเสียคุณไปนะคะ เขาเสียใจนะ หรือคุณโพสต์อะไรหรือเปล่านะคะ ประมาณว่ามีคนมาจีบคุณไหม หรือเขาไปล่วงรู้อะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ ทำให้เขารู้สึกถอดใจ ทำให้รู้สึกเศร้าหมองมากๆเลยนะ Hierophant ความเงียบตรงนี้เขารู้สึกเขากลัวเหมือนกันนะ เขากลัวว่าเขาจะต้องสูญเสียคุณไปจริงๆ เขาไม่อยากจะสูญเสียคุณไป เขามองว่าคุณเป็น เป็นคนที่ ทำให้เขามีความสุขทำให้เขายิ้มได้ในแต่ละวันเพียงแต่ตอนนี้คุณมีปัญหากันเขาก็ยังภาวนาทุกๆวันนะคะทำภาวนาเพื่อที่คุณและเขาจะได้กลับมาแบบ คุยกันเหมือนเดิม Hierophant แล้วก็7ถ้วย เหมือนตัวของเขาเนี่ยมองนะคะมองความสัมพันธ์นี้เยอะแยะเต็มไปหมด มีการคิดหลายๆอย่าง แต่ตอนนี้ไม่สามารถทำได้นะคะเพราะตัวของเขาเองอาจจะคิดลบไปแล้วว่าคุณมีคนอื่นไปแล้วคุณไม่ได้รักเขาแล้วนะคะ ทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้นนะ King of Wands เป็นเพราะตัวของเขาก็ไม่สนใจคุณด้วยแหละก่อนหน้านี้เขาทำไม่ดีกับคุณใช่ไหมเขาอาจจะแบบโอ้โหนิ่งเงียบไปไม่บอกไม่กล่าวนะคะก่อนหน้านี้คุณก็แย่เหมือนกันแต่ตอนนี้คุณ strong นะคะคุณรักตัวเองคุณอยู่ได้แล้วคุณไม่สนใจเขาแล้วเหมือนกันในขณะที่คุณรักตัวเองในขณะที่คุณไม่สนใจเขากลายเป็นเขาซะอีกนะคะที่ทุกข์ใจมันเหมือนสลับกันเนาะก่อนหน้านี้คุณทุกข์ใจมากเรื่องเขาแต่ตอนนี้โปรดรู้ไว้เลยนะคนคนนี้ทุกข์ใจเรื่องคุณมากนะคะ นี่คือความรู้สึกนะ นี่คือความรู้สึก Chariot นะ มีความรู้สึกอยากที่จะ ติดต่อกลับมา เดินเกมนี้เดินความสัมพันธ์นี้ให้มันเร็วขึ้น แสดงว่าตัวของเขา เริ่มอยากจะ take action ละ เพราะการอยู่นิ่งๆแบบนี้ รู้ใจตัวเองแล้วว่าทนไม่ไหว ปล่อยไว้นานเลิกลากันแน่นอนปล่อยไว้นานความสัมพันธ์นี้จบแน่นอนเขาไม่ต้องการอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้จบดังนั้นเขาจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้คงอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไปเขาคนที่คุณถามถึงจะทำอย่างไรต่อไปกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เขาจะทำอย่างไรต่อไป กับความสัมพันธ์นี้ โอ้ ห้าไม้นะคะแล้วก็อัศวินไม้ เขาจะต้องทลายกำแพงตัวเองลงเขาจะต้องขจัดปัญหาอุปสรรค และ จะทำให้ทุกอย่างเคลียร์เขาจะเดินหน้า มาพูดคุย มาปรับความเข้าใจ ยังไงก็ได้ปรับความเข้าใจกันนะคะห้าไม้แล้วก็คิงไม้ขึ้น มีการพูดคุยปรับความเข้าใจกันแน่นอนแต่ในขณะที่พูดคุยนะคะอาจจะมีปากเสียงกันบ้างสุดท้ายจะเข้าใจกันได้ตัวของเขาเองจะยอมอ่อนข้อให้คุณด้วยนะคะคนคนนี้นี่คือสิ่งที่เขาจะ take action นะคะ เขาหึงเขาหวงคุณ เขาหวงความสัมพันธ์นี้มากนะคะ เขาไม่ต้องการที่จะให้คุณไปใกล้ชิดใครนะคะ เขาไม่รู้ตัวนะว่าเขาหึงคุณ จนช่วงเวลาที่หายกันไปหรือว่าห่างกันไปอ่ะ เขาส่องคุณ เขาสะกดรอยตามคุณตามสื่อโซเชียลต่างๆนะ เวลาใครมาเม้นหรือว่าเวลาใครมาทำอะไรเกี่ยวกับข้องกับโซเชียลคุณ เขาตามสืบนะคะ พอสืบไปเขาก็เครียด เพราะเขาหวงคุณมาก มันก็เลยกระตุ้นทำให้เขาจะต้อง take action ถ้าเขาต้องการอยากจะให้คุณอยู่ในชีวิตเขานั่นเองนะคะ The Star ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ยอมทิ้งอีโก้ ยอมทิ้งความเป็นตัวเองเพื่อจะคว้าดาวนะคะ คุณเปรียบเสมือน Queen of Cup เขาชอบคุณมากนะคะ ชอบขนาดที่ว่ายอมที่จะเป็นฝ่ายง้อก่อน ยอมที่จะให้คุณนะคะ เป็นคน มีอิทธิพลกับใจของเขา ก่อนหน้านี้อาจจะมีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้สำคัญ เขาสามารถตัดคุณได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปทำให้เขารู้เลยว่า มันไม่เป็นแบบนั้น เขามีความทุกข์ทรมานมากกับการที่ไม่มีคุณอยู่ในชีวิตเขานะคะ เดี๋ยวขอดูอีกหนึ่งใบ เขาอยากที่จะกลับมาสานสัมพันธ์นี้ ให้มันเป็นรูปเป็นร่าง ให้มันมีความจริงจังมากขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าคนที่คุณถามถึง จะอยู่ในสถานะอะไรก็ตามแต่ เริ่มตั้งแต่สถานะคนที่ไม่ชัดเจน การกลับเข้ามาในครั้งนี้ เขาจะเข้ามาสารภาพรักกับคุณ แล้วก็จะขอพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ให้มันมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น หรือถ้าใครเป็นสถานะแฟน เขาจะพูดถึงในเรื่องของการมั่นหมายแต่งงานสร้างครอบครัวกับคุณ ความห่างไกล การไม่ได้คุย มันทำให้เขารู้แล้วว่าเขามีความต้องการ มีความรักให้คุณมากขนาดไหนนะคะ นี่จะเป็น energy ที่ความรู้สึกที่เขามีกับคุณ ขอดูอีกหนึ่งสำรับแล้วกันนะคะ เดี๋ยวขอดูอีกหนึ่งสำรับ เขาอยากบอกคุณว่าอะไรนะคะ แล้วเขาอยากบอกคุณว่าอะไรอะ ตอนนี้อะเขาอยากบอกคุณว่าอะไร เขาอยากบอกคุณว่าอะไร เขาอยากจะบอกว่าคุณเป็นคู่ของเขา เราเกิดมาเป็นคู่กัน เราหากันจนเจอ หลายๆครั้ง เขาเคยคิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่ใช่ เขาพยายามจะตัดคุณออกจากชีวิต แต่ก็ไม่สามารถที่จะตัดคุณได้ เขามองคุณเป็นทวินเฟรมนะคะ เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณนะคะ Twin Flame มันจะมีเรื่องราวทำให้คุณทั้งคู่ต้องเลิกลากันไป เงียบกันไป เพื่อทดสอบใจตัวเองว่ามีความรักมากพอขนาดไหนนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ แล้วมีอะไรที่เขาอยากจะบอก The Moon เขาเศร้านะ เศร้ามาก เวลาที่ไม่มีคุณ เหมือนโลกทั้งโลกมันจะถล่มทลายเลยหรือเปล่า <laughs> มันผูกพันกันทางจิตวิญญาณ เขาคิดถึงคุณมากนะคะ ในช่วงเวลาที่ทะเลาะกันหรือว่าไม่ได้คุยกัน ความเงียบตรงนี้มันทำให้เขาเหงามาก แล้วเขารู้เลยว่าเขาต้องการคุณนะคะ ในสิ่งที่มันดูเหมือนมีปัญหา มันก็มีความโชคดีซ่อนอยู่นะคะ ทำให้เขาได้รู้ใจตัวเองเพิ่มมากขึ้น การที่เขายอมนะคะ ที่จะหลีกหนีปัญหา ยอมเดินออกจากคุณมา เขาอยากจะรู้ว่าตัวของเขารักคุณหรือเปล่า เขาอยู่ได้ไหม ตอนนี้เขาได้พิสูจน์แล้วนะคะ ว่าเขาไม่สามารถที่จะไม่มีคุณไม่ได้นะคะ มันทุกข์ทรมาน มันหนาวเหน็บ มันเจ็บปวดหัวใจ เขาจะไม่ทรมานตัวเองอีกแล้ว ดังนั้นในห้วงเวลานี้นะ เขามีความรู้สึกกับคุณแบบล้นปลี เขาจะ take action จะต้องการให้คุณอยู่ในชีวิตของเขา เขาบอกว่าคุณเป็น Twin Flame นะคะ อย่างที่ควายได้บอกไป มีแรงดึงดูดบางอย่าง ทำให้เขาอยากจะมีคุณ มี อยู่ในชีวิตนะคะ แล้วอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ อยากจะเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้ พร้อมที่จะเสี่ยง ความรักมันคือการเสี่ยง เขาไม่รู้หรอกว่าปลายทาง มันจะมีสายรุ้งรออยู่ไหม แต่เขาคนนี้ จะเริ่มต้นใหม่กับคุณ แล้วจะพยายามสร้างสะพานแห่งความรักนี้ ให้มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะ มันเหมือนแบบความในใจของเขาเลย ที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ คุณเป็นคู่กันนั่นแหละ สองเหรียญเขาคิดอยู่เสมอเลยนะคะว่าเป็นคู่ที่ลงตัว คุณอาจจะมีอะไรที่แตกต่างกันนะคะ แต่ความแตกต่างตรงนี้นะ เมื่อมีโอกาสได้มาใกล้ชิดกัน มันเป็นอะไรที่หอมหวาน ลงตัวกลมกล่อมมากในความสัมพันธ์นี้ เขาขัดคุณไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเขาจะเข้ามา take action มาพูดคุยกับคุณ มาบอกความรู้สึกที่แท้จริงที่มีให้คุณได้รับรู้ในกรณีที่ยังไม่ได้ตกลงปรงใจเป็นแฟนกัน เขาจะสารภาพรักกับคุณด้วยนะคะ เขาเตรียมที่จะแบบเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นี้อย่างฉับพลันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวขอดูบทสรุปความสัมพันธ์ต่อจากนี้ระหว่างคุณและเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ บทสรุปความสัมพันธ์นะคะ คุณและเขาจากนี้จะเป็นอย่างไรนะไพ่ <laughs> เดี๋ยวเราใช้เป็น Oracle Card นะคะ โอเคค่ะ บทสรุปของคุณและเขาจะเป็นอย่างไร เร็วๆนี้ คุณจะ เปิดอกเปิดใจพูดคุยกัน เร็วๆนี้คุณจะตัดสินใจร่วมกันได้ นะคะ สิ่งที่หวังกำลังจะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา คุณจะมีความใกล้ชิดกัน คุณจะได้เจอกันด้วย นะคะ ใครที่ คิดว่าจะไม่ได้เจอแล้ว นัดกี่นัดก็คลาดเคลื่อนตลอด ไม่หรอก เดี๋ยวเขาจะเข้ามาในชีวิตคุณแบบปุบปับฉับพลันนะคะ เขาอยากเจอคุณมาก ดังนั้นเร็วนี้มีโอกาสจะได้เคลียร์ใจกัน ตัวของเขาจะเข้ามาบอกรักคุณ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเข้มแข็งมากขึ้น อะไรก็ตามแต่นะคะ ที่คุณต้องการ มันจะเกิดขึ้น ถ้าคุณยังต้องการเขา มันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ มีแรงปรารถนา มีแรงดึงดูด คุณยอมให้เขาเข้ามาในชีวิตคุณ เขาก็ยอมให้คุณเข้าเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขา สองดวงจิตนี้มีแรงปรารถนา อันแรงกล้าต่อกันนะคะ คุณกำลังจะได้รับความสุข เขาเป็นคู่ของคุณนะคะ มีโอกาสได้ใกล้ชิดกัน 100% นะ ใครที่ มีความรู้สึกว่าจะได้เจอกันไหมในเดือนธันวาคมนะคะ หรือคุณเข้ามาดูตอนไหนก็ได้ คลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุ คุณเข้ามาดูตอนไหนนับไปบวกลบไม่เกิน 3 เดือน การดูดวงไพ่ยิปซีนะคะ หรือว่าไพ่ Oracle Card เป็นการทำนายดวงในห้วงเวลา 3 เดือนนับตั้งแต่คุณเข้ามาดู คลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุ คุณเข้ามาดูในช่วงเวลาไหนคุณนับในช่วงเวลานั้นนะคะ ดังนั้นเร็วๆนี้ ถ้าคุณไม่ได้มีความรู้สึกว่า โอกาสเจอกันมันยากจังเลย เขาก็นิ่ง คุณก็นิ่ง แต่บทสรุปของคุณปรากฏว่า ยังไงก็ได้ใกล้ชิดกัน ได้มีเวลาปรับความเข้าใจกันนะคะ ได้ใช้เวลาร่วมกัน แล้วก็มีห้วงเวลาที่มันมีความสุขด้วยกันด้วยนะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ ได้ใกล้ชิดกันแน่นอน คุณและเขาจะทำให้ความรู้สึกตรงนี้มันลึกซึ้งมากขึ้นกว่าเดิม มีช่วงเวลาโรแมนติกด้วยกัน สารภาพรักแน่นอน เขาจะสารภาพรักกับคุณ และตัวคุณก็รักเขา คิดว่าคุณก็จะสารภาพรักให้เขารู้เหมือนกันนะคะ บทสรุปดีค่ะ ความสัมพันธ์นี้ยังได้ไปต่อ แล้วก็มีโมเมนต์ที่ดีในเรื่องของความรักเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาส่งท้ายนะคะ ด้วยข้อความในใจของเขานะคะ จาก Love Message Oracle Card กัน นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความในใจของเขาขอ 6 ข้อความ เดี๋ยวเรามาดูข้อความแรกกันก่อนนะคะ เขาต้องการอยากจะบอกอะไร เขาอยากจะบอกว่า อัตตาของฉันพยายามหยุดฉันจากสิ่งที่ฉันต้องการจะทำก็คืออีโก้ของเขานั่นเอง อีโก้ก็คือความที่เขาเป็นสิ่งที่เขาแบบ ยึดมั่นถือมั่นว่าไม่ควรทำนะคะ อีโก้สูงมากๆคนนี้ เขาก็เลยบอกนะคะว่า อีโก้ของฉันมันทำให้ฉัน นิ่ง ทำให้ฉันไม่ทักคุณ ทำให้ฉันแบบแสดงออกเหมือนว่าไม่ต้องการคุณแล้วนะคะ อันนี้คือข้อความในใจเขาเลย <laughs> โอเค อยากอยู่แกฉันอยากจะอยู่ ฉันอาจจะอยู่ไกล แต่ฉันไม่เคยทิ้งคุณไปไหนแน่นอน ในช่วงนี้นะคะ เขาอาจจะแบบไม่ได้พูดคุยกับคุณ แต่เขาก็แอบมองแอบส่องคุณนั่นเอง เหมือนที่ได้บอกไปนะคะว่าคนคนนี้ค่อนข้างจะหวง ต่อให้เขาไม่พูดไม่คุย เขาก็แอบมองแอบส่องคุณเสมอนะคะ ไพ่ใบที่3 ข้อความไพ่ใบที่3 เขามองว่ามันเป็น love at the first sight นะคะ ก็เป็นรักแรกพบเขารู้เลยตั้งแต่ที่เขาเจอคุณ แล้วเขามองว่าคุณเป็นลักษณะของ soulmate หรือว่าเป็น twin flame ว่าเขาบอกว่าคุณอาจจะเกิดมาเพื่อเป็นคู่ของเขานะคะ เราเกิดมา เพื่อเป็นของกันและกันอะไรประมาณนี้เลยนะ <laughs> ขออีกหนึ่งใบ มันอาจยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะคะ ก็คิดเยอะคิดมากนะคะ การที่เขาเงียบนิ่งไปเนี่ย มันมีบางสิ่งบางอย่างทำให้เขาคิดว่าเราสองคนไม่เหมาะสมกันหรือเปล่า อย่างที่วายได้บอกไปว่า เขาอยากจะทดสอบใจตัวเองด้วย เขาอยากจะรู้ว่าถ้าไม่มีคุณ เขาอยู่ได้เปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยเทสหัวใจตัวเองนะคะ ตอนนี้ก็เหมือนรู้แล้วแหละว่าอยู่ไม่ได้ สุดท้ายเขาก็บอกว่าฉันแค่ไม่เชื่อในรักแท้ เขาแค่ไม่เชื่อว่าเขารักคุณนั่นเองนะคะ คุณอาจจะมีความแตกต่างกันในหลายเรื่อง เชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรม หรือแม้กระทั่งในเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่คุณมีความแตกต่างกัน สังคมอาจจะกำหนดว่าคุณไม่คู่ควรกัน แต่ใจของคุณรู้ดีว่าคุณและเขารักกันนะคะ ในปัจจุบันนี้ มันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ คุณอยู่กับใครแล้วคุณรู้สึกรัก คนนั้นแหละคือคนที่ใช่นะคะ ไม่ได้มอง เรื่องอื่นแล้วแหละนะคะ ในยุคปัจจุบันนี้ ซึ่งตัวของเขาเองแค่มีความรู้สึกไม่เชื่อ พอไม่เชื่อก็เลยจะต้องหนีห่างไปนะคะ เพื่อจะรู้ว่าพอไม่มีคุณแล้วตัวเขาเป็นอย่างไรนั่นเองนะคะ โอเค ฉันมีเป็นพันสิ่งเลยนะที่จะพูดกับคุณ แต่มีเป็นพันเหตุผลที่จะไม่พูดมัน ก็เป็นคนใจแข็งนะคะ ใจแข็งปากแข็ง การแสดงออกเหมือนไม่สนใจ นะคะ แต่ในใจนี่รักมาก อย่างที่ได้บอกไปนะคะ ซึ่งข้อความที่เกิดขึ้นก็เป็นลักษณะเดียวกันเลยนะคะ กับเรื่องราวที่เราดูกันตั้งแต่ต้นคลิป ฉันไม่อยากอยู่โดยไม่มีคุณนะคะ เขาไม่ต้องการที่จะอยู่โดยไม่มีคุณแล้ว การที่เขาเทสหายไปนะคะ การที่เขาทำตัวแบบเนี้ย เหมือนเป็นการอยากจะรู้ใจตัวเองว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณ แต่ตอนนี้เขารู้ใจตัวเองอย่างถ่องแท้แล้วนะคะว่า เฮ้ย เขารักคุณ เขาต้องการคุณนะ ขอใบสุดท้ายค่ะ ใบสุดท้ายค่ะ ฉันเกลียดที่เห็นคุณไปอ่อยกับคนอื่น เขาหึง คุณอัพอะไร เป็นประมาณว่ามีคนมาจีบหรือเปล่า หรือเพื่อนคุณมาแซวอะไรแรงๆหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นนะคะ ขอให้คุณเช็คโซเชียลให้ดี ถึงแม้คนนี้จะไม่ได้พูดคุยกับคุณ แต่เขาก็แอบส่อง แอบมอง แอบตามคุณอยู่เงียบๆ และเวลาที่มีอะไรนะคะ เข้ามาทำให้เขารู้สึกหึงเนี่ย คนคนนี้ค่อนข้างจะเสียใจมากๆเลย เขาหวงคุณมาก เขาบอกว่าเขาเกลียดที่เห็นคุณไปอ่อยกับคนอื่นนะคะ เขารักคุณทั้งใจแหละนะคะ แล้วก็มีความหึงความหวงนะคะ โอเคค่ะ ก็ เดี๋ยว เรา ค่อยมาอัปเดตนะคะใน Random คลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วเป็นเรื่องราวของคุณนะคะ ตั้งแต่ในเรื่องของพลังงานจนมาถึงตอนนี้ นะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงไปได้เลยนะคะ ว่าคลิปนี้เป็นของคุณ ขอพลังงานตรงนี้ให้เกิดขึ้นจริงด้วย พลังงานคลิปนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนสมหวังในความรัก ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ